อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่ำกล่องพอดี
ตึกแหทางไกลพี่น้องเอ้ย
ระยะก็เพียง
ห้าเมตรผมแต่มองเวียงลงไป ปุ้ย อุ้ยมาโผดมาโพด ฟังเสียงเต้นโคม เดี๋ยวเดี๋ยว ป่าอีหยังคือส่งบ่อนนั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยป่ายังไอ้
เดี๋ยว
ปลาโดหรือปลาคอ สิเผาเผาอยู่ดอกนั่นอุ้ยปลาคอหรือโด
คือจังปลาควาย
ไปรถบดไปรถขึ้นไปขึ้นไป
คอปลาคอปลาคอ อ้วนเด้อพี่น้อง
มึงนั่นแหละพี่น้องเอิ้นปลาคออ้วนแห้ง
เอาถุงถุงป่าอยู่ยามติ
แมน
เดี๋ยว ปลาดุกตัวนั้นนะ
เอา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  ปลาขี้เดือดขึ้นหลายแถมือเนี่ย
ยังว่าหมันนี่มันนี่
มองมันคือเก่าพี่น้องโอ้โอ้ กำเอา เอาเป็นตะออกบ่ เอา ปลาอีหยังคือส่ง คอบ่คอบ่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา โอ้ปลาหลาดปลาหลาด
ปลาลาดก็ได้ปลาคอก็ได้โอ้ย
ปลากด
จะสมพวนพ่อนปากแท้
เอาพี่น้อง
ปลาบูตัวนี้
อุ้ยปลาบูใหญ่บูตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ปลา
สมพรปาก
ปนอิ่ม
<laughs> บูปกระทิ่งว่าได้โดนแล้ว
เนาะเอา เอาเอาเอาปาดพี่น้อง้
โอ
ปาด ที่ส่งขาวจากภาคแต่พี่น้องเปิดมื้อนี้ปลาสวยมีแต่ตัวงามๆมื้อนี้
ปลามันมีต้มน้ำวะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนแรงๆครับผม วันนี้ก็คือเก่าแล้วพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับชีวิตประจำวัน นอกจากว่าเฮาสิบ่กินข้าว <laughs> อาหารหลักก็คือปลาพี่น้องกินผักกินปลามีประโยชน์ได้พี่น้อง ครับอีสานบ้านเฮาก็ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเพิ่นก็กินผักกินปลาล่ะพี่น้องมีประโยชน์ ครับเฮาก็ บ่ทิ่ม ครับแห อุปกรณ์ พี่น้องอุปกรณ์หากินของเฮา เติมไม้หนองแซงคือเก่าครับผม มาลุ้นมาหมานนำกันพี่น้องเอ้ย
ส่งลมได้มื้อนี้ ลมหนาวเด้มื้อนี้
ลมหนาวมาก
มันสิเป็นทรงใด
มื้อนี้ลมหนาวพี่น้องมื้อนี้ลมหนาว บาดเรียกแห้งมานบ่
จังว่า ลูกหลานขอปลาไปอยู่ไปกินนะเด้อปู่เอ้ย
ทางนี้ป่าบ่เต็มเนาะ
มันบ่คือทางพู้น โอ้เรื่อง
สงสัย
อืมตึกเบิ่งทางนี้คันมันบ่คือเราก็ไปทางเก่า
ไปทางเก่าพุ่นล่ะ
กำลังสิมืดพี่น้อง โพเพ คันบ่ของก็โอเคอยู่ มีบ่
อืม
เห็นเป็นแว่นอยู่ตัวหนึ่ง
บ่คือทางนั้นนี่นี่ล่ะป่า
จั่งว่ามันบ่คือทางนั้น เป็นแวนเป็นแวนป่าอีหยัง
ปลาสวยบ่
อืมดิ ปลาเจตัวหนึง
กับปลาสวยติ
อืม
กับปลาสวยเอ๊ะปลาสองตัว
ปลาไซตัน ปลาตะมองปลาไซตัน
อืม
บุ้ย
โคบคือเก่า
เต้นคือเก่าพี่น้องอ้ายมีนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยของซ้ำ
ปี๊ดป่าหน่อยไหม
ของมันของ มันลงคือมันของว่าหั่น
วันลง
เล่าเบิ่งดู
เออป่าหน่อยไหม เออพี่น้องพี่น้องเบิ่งเบิ่ง หัวซุปก็มี
คุณน่ะสัตว์ออก
ปื๊ดแสดงว่ามื้อนี้เว้ย
ปื๊ด
มื้อนี้ท่านมีคนมาหว่านแห
ปื๊ด มันสิไข่อยู่ติมื้อนี้
เอา มื้อนี้ใครโอ้หลุดแล้ว
โอ้เทิงสัตว์ออก เว้ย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 
จุ่มบ่
จุ่มโลด อืด ขาวโอกโลกพี่น้อง อุ้ยสัตว์โค อุ้ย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  พี่ตัวหนึ่งตัวหนึ่งหลุดเทิงพุ่น มาเอาแน่ว่ามีมือ อืม ปลาแต่ตัวรุ่นนี้ยังเหีย
เมื่อกี้ด้วยว่ามาจากภาค มาจากภาคเลย
ปาดคือคักแท้พี่น้องตั้งแต่ออกนี่ ก็คักโอ้ข่อยแม่นมายกสะดุ้งยกข้างทางนี้ ปาดน้องซ่อนแต่พี่น้อง ตึกแหทางไกลพี่น้องเอ้ย
ระยะก็เพียงนี้
ห้าเมตรผมเอาแต่มองเวียงลงไป ปุ้ย อุ้ยมาโพดมาโพด ฟังเสียงเต้นโคม เดี๋ยวเดี๋ยว เสียวถังมาใส่น้ำ
เอาโดดแล้วโดดแล้ว ปุ่นอุ้ยโดดแล้ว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  โอ้ถึกสะดุ้งขึ้นคักว่ะ
ปลาอีหยังคือส่งบ่อนนั่นนั่นนั่นอุ้ยอุ้ยปลาหยังไอ้
เดี๋ยว
ปลาโดหรือปลาคอ สิเผาเผาอยู่ดอกนั่นอุ้ยปลาคอหรือโด
คือจังปะควาน
ไปรถบดรถขึ้นไปขึ้นไป
คอปะคอปะคอ
ปลาคออีหลีล่ะพี่น้อง
อ้วนขนาดเลย ปุ่นอ่ะ อ้วนเด้อพี่น้อง
มึงนั่นล่ะพี่น้องเอิ้นปลาคออ้วนแห้ง
เอาถุงถุงป่าอยู่ยามติ
แม่น
เดี๋ยวกัน
บ่ใส่ดอกเฮ้ยเอาใส่น้ำเขานี่ล่ะมันจังบ่ตายแหม
มันที่โดดมันที่โดดอุ้ย โดดออกที่ไหนด้วย
แต่หม่องเสียงเสียงพี่น้องเอ้ยหม่องสิเวียงก็บ่มี
หักออกเนี่ย ต้องเอามีดมาปลายก่อนเนาะ
ข้างทางนี้เริ่มสิบ่มีปลาโดดเด้ มีแต่ปลาน้อย เด้ตะเพียน
มีเตรียมอยู่
เอา เอาเอาปลาคอ ปลาคอมันสิหลุด
โอ้โห
นั่น ปลาคอแล้วนั่น
ก็ ปลาดู
แม่นบ่โอ้โดโด
ปลาดูปลาดูไปไปขึ้นไป
เอาเอาลูกนั่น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 เร็วเร็วเร็วปลากระสวง
ปลาดู
ตัวหนึ่งยังอยู่ในหันเด้ตัวน้อย หลายตัวอยู่พี่น้อง
ใครอยู่ใครอยู่ว่าบ่ได้ก็ได้
อืม มันบ่เต้นแต่มันหลายอยู่
อืม เก็บปลา
พี่น้องมามองมันแล้ว มื้อนี้สิมีปลาบ่พี่น้อง เอ้า มีไม้อีหยังอ้ายเขาเจ้าซักไม้หยังอีก
นั่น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  ปลาดุกตัวนั้นนะ
เอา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  ปลาขี้เดือดขึ้นหลายแท้มื้อนี่
ยังว่าหมันนี่มันนี่
มองมันคือเก่าพี่น้อง
อืม อืม
ปลาดุก ปลาดุกหรือปลาโดเอ้าอู้นี่แม่มันบ่เข้าเผาออกไปแล้วตัวหนึ่ง
ปลาดุกปลาดุก ไปยัง
ปลาคอบ่ปลาคอกับปลาดู
อืมตามมัน
โอ้ มองมันกับมันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ไปแย่งมันกัน โอ้โหงามหมดที่ปุ่น
มองมันกับมันคือเก่า
ปลาเข็งก็ได้ อย่าโอ้ยพี่ ทึ่ง พี่ทึ่งทึ่งปลากระเดือด
มันหลายอยู่เด้มันบังกันอยู่นี่ปกกันอยู่นี่
เออ ดี
ระวังโอ้ดุกอีหลี
ปลาโดปลาโด
นี่ล่ะปลาโดตัวซ้ำนี่ล่ะมันออกว่างหัน
เออ ปลาเข็งก็มี
ปลาขี้เดือดกับตัวใหญ่พี่น้อง
หมันอยู่หมันอยู่ จำตัวหนึ่ง
จมออก จมออกแต่
จำในเหีย นั่นนี่ละมันจอม
ปลาสวยปลาเนี่ย
สวย
อืมตรงนี้หลายตัวอยู่นี่
ไอ้ยี่ได้ละ
อืมไข่อยู่ ละ มีหอดอันนั้นกระทงคือเก่าล่ะใบตองกระทงบ่เบิดจักเที่ย
อืมปลาสวย บกหอยกระไร อ๋อนั่นแหละเจ็บ หลายตัวอยู่ดอก อืมหลายตัวอยู่ นั่นน่ะ ตัวงามอยู่
โอ้แตกดีอยู่
จุดจอมบ่
ฮึ
เอ้าโดดแล้ว
โดดแล้วโดดแล้วอุ้ย
โดดโอ้ย คือตัวใหญ่โอ้
เอาเอาเอา
เอ้า
วิ
มันก็ตัวใหญ่มันก็โดด
เนาะ โอ้ย คือตัวใหญ่อยู่ว่ะคือสัตว์ออก มันป่าสัตว์
เหี้ยขาดเลย
บ่บ่ป่าสัตว์ มันบ่แม่นป่าอันนั้น มันป่าซุมนึงมันสิบ่สัตว์เด้
เหี้ยขาด <laughs> เหี้ยขาด เอ้า ของหินว่ะ
ไก่ปานใดก็ของ
โอ้ย
เหลือบ่ มันออกเบิดแล้วอืมไข่อยู่นั่น โอ้ปลาสวยตัวงามอยู่ว่ะ
อืมมื้อนี้ปลาสวยงาม
มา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 ขึ้นมาพอแล้ว <laughs> พอแล้ว
มื้อนี้ปลาสวยงาม
อืมแม่นอยู่ อืมป่ามีแต่ตัวงามพี่น้องเอ้ยเอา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  <laughs> มันสิเต้นออก
คุยล่ำ
อืมปลาคุยล่ามปลาสวยพี่น้องมีแต่ตัวงาม มื้อนี้ปลาตัวไข่อยู่เนาะจ้ะ อืม
บอกเดียว
สัตว์แล้ว อืมสอง โอ้ปลาตัวไข่อยู่เด้แต่มันสัตว์ออก
คือบอกเตะว่ะ
อืมโอ้ กำเอา อืมเป็นตะออกบ่ อืมปลาอีหยังคือซุ่ง คอบ่คอบ่เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา โอ้ปลาหลาดปลาหลาด
ปลาดก็ได้ปลาคอก็ได้โอ้ย
ปลากบ
คือสมพรพรปากแท้
เอาพี่น้อง
ปัดบูตัวนี้
อุ้ยปลาบูใหญ่บูตัวใหญ่อยู่เด้อนี่ปลา
สมพรปาก
ปนอิ่ม
<laughs> บูปกระทิ่งว่าได้โดนแล้ว
เนาะเอามันคือมีว่ะ
หืม ว่าตัวน้อยครับตัวเมีย
เอาหลายตัวอยู่เด้พี่น้องหลายตัวอยู่เอา
หืม ปล่อยซะตัวนี้เนาะ
อืมอืมอืม
เอาเอาเอา
เก็บปลา
เก็บปลาเก็บปลา
ตึกตัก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 
ปลาคอเนี่ยไว้เอาปลาคอปลาคอปลาคอ ต่ำปลาคอฮะ ปลาน้อยกันมันต้องขึ้นมาเลยอ่ะโดดตัวหนึ่งแล้ว
ออกแล้ว
ปลาตะทง
ปลาทดทงปลาคือตัวใหญ่คักแต่ กำเอาปากมันเนี่ยเออ หึปลายัง หึเอา มันจะโดดดองออกข้างพี่ โอ้ปลาสอยมันนี่ตัวไข่เนาะ
นั่นล่ะ
นั่นดิ ปลาทดทงใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืม วันนี้ปลาตัวงามพี่น้อง อุ้ยกิน
ปลาสอยปลาคุยล่ำไม่ได้ตัวงามๆมาเนี่ย เอ้า นี่หมองตึกตึกอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> มันบ่หลายหมองเนาะ หมองกับหมองใกล้ๆกัน
ห้าเมตร
อืม สัตว์ออกแล้ว อืมอืม ขาวๆมาแล้ว ขาวๆอวบๆ โอ้ป่าตัวไข่มือนี่ เอาละเอาละโอ้ยพี่น่ะ เอ้ยพี่น้อง แต่ตัวงามๆ
ปลาลาดอีกติ โอ้ได้ปลาลาดอีกแล้ว
ในประหลาดอีกแล้วพี่น้อง
โอ
โอ้ยสองตัวต้มอิ่มพุ่นเด้เนาะ
้ เออต้มอิ่มเลย นี่ปลาตัวงาม
อืม คักคักพี่น้องเอ้ย อืม
น้ำคือส่งบกลงแม่นบ่
คนสูบใส่หน้าเด้
อืม
เพราะว่าน้ำคลองบ่ทันได้มาคนเลยสูบใส่หน้าบัด จักหน่อยนี่คันน้ำคลองบ่มาให้คนเฮ็ดนาปังง่ายผู้ฟ้าวเฮ็ดก็สูบนี่แล้วเฮ็ดก่อนหึ เอาเอาเอาปาดพี่น้อง้
โอ
ปาด ส่งขาวจากภาคแท้พี่น้องเปิดมื้อนี้ปลาสวยมีแต่ตัวงามๆมื้อนี้
ปลามันมีต้มงามเนาะ
เฮ้ยจุ่มแบบบ่ต้องคิดเลย คันบ่ถือปองขาดเอาละ <laughs> แบบบ่ต้องคิดก็จะสั่นโดดหลาย
ไหนล่ะ
อืมพี่น้อง
ได้ล่ะ ลงใส่
เบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง
ปลามื้อนี้ปลาตัวงามพี่น้อง
ปลาสวยมีแต่ตัวงามเอ้าแต่เต็งกันอยู่หั่นก็หลายเด้
อืม เมียน
สัตว์ออกแล้ว
ตัวน้อย โอ้เหียขาดหลายตัวนี้
ก็มีคือเก่าพุ่นอ่ะ
บ่ขาวคือบางหันน่ะว่ามันไก่กันนั่นหลุดออกเห็นบ่
อืมแม่นมันก็อยู่ใกล้ๆกันโอ้ออกแล้ว นั่นเด้ ให้ว่าขี่หม้องเก่าพี่น้องหม้องตึก หึ หลุด
ได้อยู่บ่หลาย
อืมมันเบิดมันเบิดหม้องตึกเด้
โอ้ย ตำหม้องเก่าละติดกันเปียกเนาะ
อืม อ้าคือแตกดีแท้วะ บ่แม่นจอมสีกพุ่นติ ห้องเป็นตาคร้านแต่กี่ซ้อนตัวนี้ มันบ่คือเงียบแท้นั่นขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง สอง สิบเอา
หวิ มันก็ต้มหลายแท้
นี่เอาจุ่มออกดีๆออกกระซังมันแม่นี่บักหอย
ต้มเพียบเลย <laughs> ได้อยู่
<laughs> ได้อยู่หั้งบ่หลายพี่น้องบาดนี้
แต่ว่าหอยเพียบ <laughs> เอ้า
โอ้ย สั่นอยู่ใกล้ๆน้ำนี่ล่ะ
อืม
นักปลาจนเซ่แล้วล่ะพี่น้อง อันนี้มองมองมันว่าซั่นเพิ่นว่า
เอา แล้วกันไหนอยู่ไส
<laughs> อยู่ไสล่ะบัดนี้ เห็นบ่
เห็นอยู่
มีบ่มีบ่เอามีอยู่เว้ย เอาจุ่มออกดีๆโอ้หลายอยู่ อืมจุ่มมันร้อนๆโลด โอ้
บอกแล้วว่าหมายหมัน
มันอยู่ใกล้ป่าเด้ พูดแล้วอู้
ตัวงาม
ปลามีตัวงามพี่น้อง มื้อนี้จัดหนักเลยปลาตัวงามๆหลายแท้ๆเลยมื้อนี้ เบ้ยบู๊ฟังเสียง <laughs>
ยอมฉีกวะ
สีก ฟังเสียงโคบๆ
ไฟหลุดหัว
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะเพิ่นซัดออก
ตัดออกเดี๋ยว
พุ่นน่ะ โอ้หลายอยู่ปลาน้อยซัดออก ไปตัวใดน้อยซัดออกโลด
เตรียมเผาได้นี่
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เตรียมเผาได้นี่
อืมเต็มก็เต็มมา บ่อึดดอกแนวใส่ถังบักใหญ่หนึ่งออกแล้ว นี่ โอ้ หลายอยู่เด้
วัน วันที่เตรียมพ่อมันเหมือนกัน
อืมโอ้มันก็เต็มพ่อปานนั่นล่ะ คือ
ของลูก
โอ้ ปลาตัวงามมือนี่ เป็นน้ำมือเด้เนาะ หาลังมือปลามีแต่ตัวน้อยๆ โอ้ มันอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้โหปลาสวยมีแต่ตัวงาม เอา ตึกกลับขึ้นมาหม่องเก่าเด้พี่น้อง ให้มันวิดหญ้าเด้อ ตึกไปตึกมาเบิดแห้ง บู๊ยพี่น้องเอ้ย
แกโคก
ฟังเสียงไหมแตกโคบแต่ว่าปลาหน่อย มีปลาใหญ่มาอยู่นำบ่ มีปลาคอบ่
ไม่วันติดฟังผมที่ไม่ได้ยึด
หึนแล้ว เอาเอา เอา
ป่าหน่อยหลายเนาะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ สัตว์ออกพุ่นน่ะ <laughs> เอาเอา ของหินเตะ เหลือซ้ำใด อู้ขาวจากผากอยู่พี่น้องเอา เอาเป็นตาสั้นบ่เธอ
กัน
เอาจุ่มรถตัวได้ออกก็สร้างมัน
ตามมัน
บ่จุ่มมันก็บ่หลอดมันออกอีกแล้ว <laughs> ไป เอา โอ้หมานหมานพี่น้องเอ้ยหมานมือนี่ เริ่มประเดิมหนาวมือแรกพี่น้อง ลมตึงตึงอยู่บัดมือยามมื้อแลงมากก็ส่งเย็นแน่กับบ่ทันถึงกับว่าหนาวจ้ะ
บ้านขึ้นมาของเก่าได้อยู่
นั่นล่ะ แม่นโอ้หวานขนาดหวานขึ้นมาหม่องเก่าพี่น้องเอ้ย
สอบพี่น้องกอหญ้า
เอามันขามไอ้มันขามน่าสิย่างไปจักหน่อย
กอหญ้าแบบนี้
โอ้ย พูดอ่ะพูดอ่ะฟังเสียงไหมโอ้ย
ข้ามกอหญ้าได้เสย
คันมันมีสปอตไลท์ตอนตึกลงพี่น้องเอ้ยเห็นเบิด
เขาจะผากหมดแล้ว
ขาวจากภาคนั่นแหล้ว
ของเดียว
ฟังเสียงก็โคบพู้นแหล้วสวด
บ่ได้ปลาคอจักตัวเนี่ย
เต้นโคบๆสิเหลือส่ำใดพี่น้อง
คือบ่ได้ปลาคอจักตัวเนี่ยวะ
<laughs> นี่บ่ เต้นเต้นโคบๆมีแต่ตัวน้อยๆ
เต้นออก เต้นออก
เต้นออกเบิด เอาเหลืออยู่บ่หลายตัวดอกเอาจุ่มออกร้อนๆโลด
มันคือเป็นสภาพนี้แท้ โอ้สิบเมตร
<laughs> บื้ย ฟังเสียงปลา โค โอ้ยบ่แม่นมันเป็นหาดขี้ดินซ้ำติเธอ แม่นแม่นแม่น ไล่ไล่ความไปพุ่นโลด ปลาหยัง
ทั้งวะ
เอ้าเอ้าเอ้าปลาอิหยังเฮ้ย หึ
เฮ้ย
หึ
สองตัว
โอ้ยมาบังแท้ สิไปทางใดพี่น้อง
ปลาคอปลาคอ
คอคือปลาโด
ปลาปลาคอได้แล้วตัวหนึง สองตัว
โด ตัวนี้
ปลาโดด
มันโดนละโดนละ อุ้ยพี่น้องเออปลาโดสองตัวพี่น้อง
ปลาโดสองตัวเลย วันปลาคอ
ว้าวมีแต่ตัวงามๆ <laughs> มันก็ คันบ่เบิ่งหางบ่รู้เนาะมันคือกันแหม
วันวันขวมฟังได้ปลาโดด
<laughs>
ไหนล่ะ
มันจะโป๊กขึ้น เสียงดีคือหยังนี่
อืม สองตัว หมดประจุมเหีย
<laughs> มันบ่ได้จุ่มเหียพี่น้องปลาโดสองตัว
พี่น้องผลงานของเขาครับปลาคอนะครับนี่นี่โอ้ ปลาโดปลาคอปลาคอปลาลาดปลากระสอย โอ้ย
มื้อนี้หมานพี่น้อง
เว้ยหมานคักมื้อนี้พี่น้อง
อุ้ยคุณ
คุณ <laughs> เออเออเออเอาน้ำใส่เอาน้ำใส่กัน
มันสิได้ซ่าออกติ
อืมหมานอีหลีพี่น้อง หมานหมานหมาน ได้หลายเลยปลามีตัวงามพี่น้อง ปลามีแต่ตัวสวยๆปลาดุกเด้อ
มื้อนี้ปลาสวยมีแต่ตัวงาม
ระวังปลาดุกเด้อ
วาย
<laughs> ปลาดุกก็มี ผลงานผลงานพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่รู้ว่ามีผู้ไปกวนบ่ไปกวนเนาะพี่น้องแต่ว่าก็หมานอยู่ อันนี้ซุ่ม มัน ค่าแหเพราะมันมันออกบ่ได้มันค่าแห แหมันก็ลอดแหอยู่ อืมเอาปลาคอออกแหน่มันสิตาย ปลาคอไปขัง คอไปขัง เอา
เอ้า ไอ้โด
เอาใส่ถังพุ่นรถ ตะเกามันคืออุบัติเหตุนะมั้ง อืม ตัวตายก็มี โอ้
มันเอาดังขึ้นมาหายใจได้เดะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต่ำกล่องพอดี อืม
สุอย่าฆ่ากันเด้อ
เอาสู้กันสู้กัน โอ้ มันพี่น้องนี่มันมัน นี่ประหลาดโอ้ยตัวประหลาดตัวน้อยเห็นบ่นี่ ตัวอีกตัวหนึ่ง ยังบ่
เด้
นี่ นี่พี่น้อง ปลากระทิงปลากระทิง
หางปลาดุก
อืม โอ้พี่น้องมันมันนี่เห็นปะ ต้ม เอา ย้อนในกับมันแต่ว่ามื้อนี้มันคักโคสิเทียแล้วพี่น้อง <laughs> ฝากผลงานไว้คือเก่าแล้วพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับผม ป่ามีตัวงามครับ แหแหมันเนาะพี่น้องสองเส้นหาครับเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า